ถ้าความสามารถเฉพาะตัวดีเนี่ย นักฟุตบอลมันเล่นระบบไหนก็ได้ ทั่วโลกเนี่ยเขาซื้อนักฟุตบอลเนี่ยเขาซื้อความสามารถเฉพาะตัวหรือซื้อว่าเจเล่นระบบนี้เก่ง
อาจารย์คิดว่ามันมันจะกลับมายังไงกับฟุตบอลเยาวชนเรา
ย้อนกลับง่ายๆความสามารถเฉพาะตัวคุณระดับเอเชียเล่นเอเชียได้กี่คน
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัฐครับ ทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มทาง YouTube Thairath Online และก็ Facebook Thairath Sport นี่คืออีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องราวในวงการฟุตบอลไทย และคงจะเป็นการพูดคุยบ่อยๆ กับหลายบุคคลในวงการทั้งในปัจจุบันและอดีต เพื่อสะท้อนถึงมุมมองในปัญหาการพัฒนาฟุตบอลไทยในเชิงโครงสร้างทั้งอดีตและปัจจุบัน วันนี้เป็นคิวของอาจารย์หรั่งครับชาญวิทย์ผลชีวินนะครับอดีตผู้ฝึกสอนทั้งทีมเยาวชน และก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ จากอดีตจนถึงปัจจุบันอาจารย์หรั่งก็ยังคงทำงานให้กับวงการกีฬาในฐานะสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการวางกรอบและก็นโยบายเพื่อขับเคลื่อนทิศทางกีฬาของประเทศ วันนี้ครับเราจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นของฟุตบอลทีมชาติไทยไม่มีผิดถูกนะครับเมื่อก่อนทำไมเราสามารถไปไกล
แล้วตกลงซีเกมจะเอาไหมเนี่ย มันจะกลับกลับมาคำถามเดิม
ถึงระดับเอเชียแต่ปัจจุบันเนี่ยดูวี่แววแล้วการไปสู่ระดับนั้นดูเหมือนจะค่อนข้างห่างไกลและที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือเรื่องที่ต้องพูดถึงกันในระยะหลังคือการพัฒนาระบบเยาวชนที่กำลังถูกตั้งคำถามจากแฟนบอลอยู่เสมอจากผลงานที่ออกมา
เลี้ยงโค้ชมาเยอะแล้ว ปีที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนหนึ่ง ผมก็ส่วนหนึ่ง เป็นไปได้หมดขอให้มันนิ่ง
ในระยะหลังไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขาดีกว่าอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวินครับ
คุณต้องมองให้ออกว่าณวันนี้เนี่ยที่คุณอยากไปบอลโลกเนี่ย ย้อนกลับง่ายๆความสามารถเฉพาะตัวคุณระดับเอเชียเล่นเอเชียได้กี่คน
อืม
ไม่ใช่เราเพิ่งพูดนะ ตอนผมทำผมก็บอกแล้วผมต้องพัฒนาตรงนี้
ก็อยากให้เด็กไปตั้งนานแล้ว
อ่าอันนี้คุยกันเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าโค้ชอันดับหนึ่งของโลกมาเลย จ้างมาเลยกี่กี่ร้อยล้านกี่พันล้านก็แล้วแต่ถามว่าบอลไทยได้ไปบอลโลกไหม
จริงๆเราก็ลองมากันเยอะนะไอ้โค้ชที่ไปบอลโลกกันมากี่สมัยเนี่ย
ถูก มันไปไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ
อืม
ก็มันได้วัตถุดิบนักบอลยังไม่ถึงระดับเอเชีย
มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่พัฒนาพอที่จะไประดับเอเชียอ่ะอย่างตอนเนี้ยมุ้ยไปมาอ่ะอุ้มล่ะเจชนาทิพย์ยังคงอยู่แล้วเดี๋ยวอาสุภโชคสารชาติมีอินชาวัฒน์
ไอ้เจ อ่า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  อ่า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 
ถ้าโดยรวมวันนี้เราไปเล่นต่างประเทศเนี่ย
ยังได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองพี่ให้
อ๋อถ้าคิดเป็นอัตราส่วนนะ
อ่าไอ้ก็ได้หนึ่งในสามไอ้หนึ่งในสี่แล้วกันอ่ะถือว่าถามว่าดีไหมดีกว่าเก่าเยอะ ดีกว่าเก่าเยอะนะบริหารจัดการบอลอาชีพตอนเนี้ยสโมสรทุกสโมสรเอาสิบสโมสรบนเนี่ย
อืม
พัฒนาแม้กระทั่งอะคาเดมี่
อ่ะอันนี้พูดถึงตัวสโมสรนะ
ถูกต้อง
อ่ะโอเคโอเค
อ่าทีนี้พอมาถึงทีมชาติทำไมคุณไปจ้างโค้ชเก่งที่สุดในโลกมาแล้วทำทีมไปไม่ได้ มันมีเวลากี่วัน ที่ที่จะพัฒนาความสามารถเฉพาะตัวเด็กอ่ะ
อ่า ครับ
มันได้แต่ใส่แท็กติก อย่างมากมันมีเวลาสองอาทิตย์เอง
อ๋อ สรุปคือคนจ้างฝ่ายบริหารก็หลงลืมไปว่าไปเอาคนเก่งมาแต่ไม่มีเวลาให้เขาทำงาน
ถูกต้อง
ตายอยู่ดี
แล้วคนที่พัฒนาเด็กจริงๆอ่ะความสามารถเฉพาะตัวนักฟุตบอลจริงคือใคร โค้ชสโมสรครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้โค้ชอาชีพโค้ชทีมชาติเนี่ยคุณต้องไปนั่งคุยกับโค้ชสโมสรอันนี้พี่พูดมานานแล้วไปดูเทปเก่าๆได้เลย
ก็จริงก็จริงครับ
เพราะว่ามันแมตต์ต่อแมตต์แล้วมันเดือนปีนึง
อืม
มันต้องพัฒนา
ครับ
คุณสมมุติว่าเจเนี่ยเล่นตำแหน่งนี้นะ จุดอ่อนของเจคือลูกมง
อ่า
ยกตัวอย่างเลยเพราะนั้นก็ไปบอกโค้ชสโมสรหน่อยช่วยถ้าว่างช่วยพัฒนาลูกมงไอ้นี่หน่อยเออ
ครับ เติมให้เขาหน่อยอ่าเพราะผมจะใช้เขาช่วยจุดนี้อืม
แค่นี้ ยิงไกลเดี๋ยวนี้มีไหม
น้อยอ่ะอ่าคือยิงในลีกแต่ว่าในทีมชาติเนี่ยมันแบบจังหวะมันไม่มีเลยอ่า
เออใช่ จะไม่มีเลยถูกเพราะนั้นพอมันเลิกซ้อม ทำการบ้านให้ผมหน่อยนะ ทำไมเมื่อก่อนพี่พูดพี่ไปได้หมดเลยทุกสโมสร พี่ไปให้ข้อคิดอย่างนี้
อืม ครับ
ลูกคอสจากด้านข้างกองหลังกับประตูออกมาชนกันตลอดเลย ลูกมงเคลียร์ไม่ดีเก็บบอลสองไม่เป็น
อ่าใช่
อ่ะเพราะนั้น ช่วยช่วยเติมให้พี่หน่อยเช่นเซนเตอร์ใครอยู่สโมสรไหนยิ่งมาอยู่ด้วยกันได้โอ้โหยิ่งดีเลย
อืม
แล้วพอ รวมทีมกันเจ็ดวันสิบสี่วันสองอาทิตย์ เราก็มาใส่แท็กติกแค่นั้นเอง
ครับ
ทำไมยุโรปก็ถึงไปได้อะ เพราะทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วมาใส่แท็กติก แต่บ้านเรา individual เองยังไม่ได้เลย คุณสอนความสามารถเฉพาะตัวก่อนหรือสอนระบบก่อน
อืมเออเขาตอบว่าไงผมอยากรู้
เออก็ทุกคนไปเน้นระบบไง ทุกวันนี้
อ๋อ
ไปเน้นระบบ ความสามารถเฉพาะตัวมันถึงหาย
อ๋อเพราะว่าเขาไปคิดคือสมัยก่อนเด็กเราเนี่ยใช่ individual individual ดีมากเพราะเยาวชนเราอ่ะเราเจอพวกบราซิลเลย individual เรายังดีนะ
ถูกไหม individual มันเหนือเหนือรุ่นพี่พี่เนี่ยอ่า ถูกต้องยังเล่นได้เลยอ่ะถูกไหมแต่ตอนเนี้ยมันสวนทางแล้วพี่ก็ถามว่าแล้วเขาซื้อความสามารถเฉพาะตัวหรือเขาซื้อระบบ
อืมอืม
นักฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยเขาซื้ออะไรกัน
สุดท้ายแล้วอะเนาะเออท้ายที่สุดแล้ว
อ่า แล้วถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยคุณเล่นระบบอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
อ่า
มึงจะไทย way บราซิล way เยอรมัน way อิตาลี way อะไร way ก็แล้วแต่แม้กระทั่ง Japan way
อ่าหรือหรือจะโทเวตรงนี้ก็ได้ได้หมดเออ
ถูก ถูกไหม
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่เราไปไปเผชิญกับการพูดคุย
มันแค่สวนทางถูกต้อง
คือคืองี้อันจะอธิบายเดี๋ยวเผื่อแฟนฟุตบอลที่เขาดูคลิปเนี่ยเขาไม่เข้าใจแต่หลังว่าทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราบอกว่าระบบเราอ่อนวันนี้เรามาเอาระบบปูตั้งแต่เด็กแต่สุดท้ายทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าเด็กมันต้องทำ
อืม ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
individual เพราะอะไรความสามารถเฉพาะตัว
เรื่องของเรื่องสองส่วนนี้มันไปด้วยกัน
ครับ
อ่าแต่ระบบของเด็กเนี่ยไม่ใช่ระบบจนกระทั่งทักษะเลี้ยงส่งมงยิง control หายไปเลย
หายหมด อ๋อเหมือนคุณเอาระบบไปใส่ให้เขาหมด
ถูกต้องเอ้าหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวนี้หลบเขาได้ไหม ป้องกันเขาได้ไหมแล้วไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะเขาหนึ่งต่อสองต่อสามแล้วนะเขาลากกระจายนะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
แต่บ้านเราไปถึงนู่นจะยิงประตูอยู่แล้วส่งกลับมาตอกแตกตอกแตกตอกแตกเขายกประตูออกยังไม่รู้เลยไปดูได้เลย
อ๋อมันเหลียมันลืมมองว่าสุดท้ายเนี่ย เอ่อ key success มันหรือว่าจุดสำคัญคือยิงประตูอยู่ดีฟุตบอลไม่เอาไม่เอาสวยงามอะไรมากมายอ่า
ถูกต้อง แล้วแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยง่ายๆการโจมตีโซนมีกี่แบบ คุณก็เรียนรู้แล้วเรียนจนถึง pro license กันแล้ว
อืมก็จริงครับ
แต่ทำไมคุณให้ส่งส่งจังเลยอะไรที่จะเมื่อไหร่จะใช้ individual
อืม
มันต้องมีไม่มีไม่ได้ฟุตบอลไปดูได้เลย คุณไม่ใช้ individual เป็นไม่ได้ยิ่งยิ่งเขาลงไปรับแน่นรถเมล์สองชั้นสามชั้นอะไรแล้วที่เราคุยกันน่ะ
อ่าครับ
สุดท้ายมึงต้องใช้ความสามารถจะตัวเลี้ยงเลื้อยเข้าไป
อ่าเพราะว่าการแก้ pressing โดยการใช้คนเนี่ย บางทีมันหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสามเนี่ยทีเดียวมันจบเลยนะ
ถูกต้อง อ่าดูไอ้เจใหญ่ใช่ไหมไอ้เมสซี่เจใหญ่อะดูมันลากทีกี่คนนะ
อ่า ครับอืม
ญี่ปุ่นเกาหลีหมดแล้ว ถูกป่ะพร้อมแล้ว
ครับ
คุณจะเอาโมเดลแบบไหนทำไมญี่ปุ่นเกาหลีคัดบอลโลกแชมป์เอเชีย สี่ทีมสุดท้าย เกาหลีญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วฝั่งนี้ก็แย่งกันตะวันออกกลางอิรักอิหร่านซาอุกาตาร์อยู่แค่เนี้ยเพราะว่ามาตรฐานก็เป็นระดับโลกแล้วนักบอลเขา
อ่าครับ ครับ
ของเรามันยังระดับ จะเอเชียจะอาเซียนยัง
อืม
ยังยังอยู่แค่เนี้ย
เข้าใจครับกราฟมันยังสวิงอยู่อ่ามันพร้อมจะขึ้นขึ้นลงดีตลอดเวลาเอางี้
เนี่ยมันชัดเจนเนี่ย ชัดเจน
สองพันยี่สิบหก
อืม
ใกล้แล้วครับอาจารย์สองพันยี่สิบสอง
อืม
ไม่เป็นไรก็ซื้อตั๋วไปดูอีกสมัยหนึ่งทีมชาติไทย
แปดแปดทีมเนี่ยได้ลุ้นนี่แหละ
นั่นแหละ ผมรู้ว่าอาจารย์เนี่ยรู้อยู่แล้ว
โอ้โห
เอางี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยนกันอย่าฟันธงว่าไปได้ไปไม่ได้เดี๋ยวดราม่า
อืม
เอาว่าศักยภาพเราเนี่ย เอาแค่เราเข้าสิบสองทีมได้ไหมเพราะว่าสมัยที่ผ่านมาเราหลุด
ต้องได้สิบสองทีมเนี่ยบอกเลยว่าต้องได้พี่ทำกสิกรไม่มีตัวต่างประเทศแม้แต่ตัวเดียวทำไมได้แชมป์เอเชียสองสมัย แล้วยังได้แชมป์สองทวีปได้อีก
อ๋อไอ้ที่มันเป็นสมัยเขาเรียกนะฟุตบอลอะไรนะที่เป็น
อาเซียนคัพเหมือนกัน
เออเออมันจะเป็นแชมป์ชนแชมป์ใช่ไหม
เอเอฟซี ไอ้นั่นคือเอาแชมป์เอเชียกับแชมป์แอฟริกาเล่นกันอีก
อ่า ครับ
ทำไมเรายังยังล้มอียิปต์ได้
อืม
เราก็ไม่ได้เลยคือเรารู้ว่าเราเป็นรองเยอะเพราะนั้นสิ่งที่เราฝึกที่สุดมากที่สุดคืออะไรเกมรับ
อืมอันนี้มุมมองอาจารย์นะ
แค่นั้นเองแล้ว แล้วเออแล้วแท็กติกที่เราเล่นคืออะไรลูกโต้กลับ พอไอ้กองหลังเราเคลียร์บอลโด่งได้เนี่ย ตกบอลสองเนี่ยไอ้เตี้ยไอ้ง้วน ไอ้มิดฟิลด์ เขาเรียกอะไรลูกเขียดทั้งหลายเนี่ย ได้ปุ๊บก็อันเฟด
อ่ายุคนั้นยุคนั้นอ่า
อ่ายกไม่ก็ไอ้เชษคงมากอ่าสมมุตินะไอ้พานุวัฒน์ยินผันแค่นี้แล้วก็ลากกระจายเลย
ครับ อ่า ครับ
มึงไปถึงสุดเส้นได้หาจังหวะยิงหรือผ่านหรือ cut back
สุดท้ายคือเราเข้าใจหนึ่งบริบทฟุตบอลไทยสองเราเข้าใจเด็กแล้วเราถึงจะรู้ว่าวิธีการอะไรที่เหมาะสมกับความเป็นเรา
เคลื่อนเสร็จ ถูกต้องถูกต้อง
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยในมุมมองอาจารย์หรั่งคือเราจะครองบอลได้ไม่ผิดเราจะเล่นบิวอัพอะไรได้ไม่ผิดแต่เราต้องรู้ตัวเองว่าเมื่อเราไปเจอกับทีมระดับเนี้ยเราต้องเล่นกับเขายังไงถูกไหม
คุณครองบอลสู้เขาได้ไหมล่ะ
ใช่ใช่เจเข้าใจ
<laughs> ไม่มีทางเลยเพราะฉะนั้น
อ่าฉะนั้นมันต้องมีเวลาไง เตรียมทีมอ่ะ
สิ่งสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมคืออะไรนี่แหละนี่แหละคือแท็กติกแหละ นี่แหละคือยุทธวิธีในการเล่นนะ
จริงๆวันนี้มีประเด็นคำถามแฟนบอลบอกว่าเฮ้ยชาติอื่นเขาเก็บตัวตามไปทินฟีฟ่าเจ็ดวันเลยเราต้องทำให้ได้แต่วันนี้อาจารย์หรั่งพูดชัดเจนว่าในเมื่อทักษะอะไรเราเป็นรองเขาเราก็ต้องเผื่อเวลาของเราเองนั่นคือหนึ่งประเด็นถ้ามีเวลาเตรียมทีมคนทำอาจจะไม่ต้องถึงระดับโลกก็ได้เอาแค่คนที่เรามีเวลาเตรียมว่าเราก็ทำคนเราขึ้นมาแต่วันนี้ถือว่าที่อาจารย์พูดเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์พอโตขึ้นมาก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อน้องๆมาเยอะนะอย่างรุ่นนี้พอบอกว่ามีอุ้มมีเจเดี๋ยวที่ที่ถือว่าเป็น
ถูกต้องถูกต้อง อืม ถูก
top class มุ้ยเองโอเคสามสิบกว่าแต่
อืม ใช่ใช่
วันนี้มุ้ย อาจารย์เป็นคนทำมุ้ยมาตอนเป็นดาวรุ่ง
สิบแปดปี
อ่าวันนี้ยังเป็นกองหน้าตัวหลักทีมชาติเกิดอะไรขึ้นครับถามหน่อยสิทำไมมุ้ยยังเล่นอ่ะ
คุณคุณกิ คุณกิติรัตน์ ยังถามเลยตอนนั้นนะโอ้เออเป็นการทีมถามว่าโอ้โหอาจารย์เอามันขึ้นมาเลยเหรอไหวเหรอตอนนั้นเอเชียนคัพผมก็บอกว่าอาจารย์ประวิตรเขายังสร้างปิยพงษ์เลยปิยพงษ์ก็ยี่สิบแปดสิบเก้าตอนนั้นอ่ะมันมีแววแล้วเพราะผมเป็นผู้ช่วยอยู่
<laughs> อ๋อพี่โต้งผู้จัดการทีมแล้วนะ อืม อ่าแต่ตอนนั้นมันใหม่มากอาจารย์เพราะว่าบอลลีกเราอ่ะมันยังไม่ได้แข่งแล้วเด็กเด็กสิบ่แปดกับทีมชาติชุดใหญ่
อ่า ใช ถูกถูกยังเหนื่อย
มันเด็กเส้นอย่างเดียวถูกมองกันแน่นอน
ถูก อ่าแล้วก็มาพี่หอยก็ไอโก้ขึ้นมา
อ่าใช่
ไอโก้แบบได้ลูกมหัศจรรย์ลูกเดียวอะแล้วดังเป็นพลุแตกเลยอ่าแล้วก็สร้างจนกระทั่งมันก็มั่นใจจนมันเก่งอ่ะ
ซีเกมแล้วนะอ่า ครับ
อ่าใช่ไหม
ถ้าจะไปบอลโลกเนี่ยผมว่าอาจารย์เห็นด้วยแน่นอนเยาวชนโลกเราต้องไปก่อน
ถูกต้องไอไออันนี้เราพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยสิบเจ็ดแล้วก็ขึ้นมาสิบเก้า
ต้องไป อ่า ครับ
แล้วก็ยูยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสาม
เราขาดช่วงไปนานมากนะ
นี่คือสี่ สี่ step เนี่ย คุณขาดไม่ได้เลย
ครับ
ยังไม่ต้องพูดถึงชุดใหญ่นะถ้าคุณไม่มีสี่ step นี้นะชุดใหญ่คุณก็ตาย
เพราะตอนนี้ชุดใหญ่ว่าเอาพูดตรงนะชุดใหญ่เรากินบุญจากสโมสร
อ่าอ่า ถูกต้อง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 
เราดึงตัวเข้าไปได้หมดอ่าแต่ถ้าเราสร้างในตรงเนี้ยเด็กพวกนี้มันเข้าโครงสร้างสโมสรมันยิ่งแข็งใช่ไหม
ถูก ถูกต้องแข็งแล้วมันมีประสบการณ์เลยเดี๋ยวนี้
เราสำเร็จในอาเซียนเยอะกว่าในช่วงนี้เรายังไปเอเชียลำบาก
ถูกต้อง ไม่ได้ถูกต้อง
อ่ะงั้นย้อนมาตอนเนี้ยในอาเซียน ขี่ๆแล้วบางทีดูแล้วจะเริ่มเป็นรองเขานิดนึงแล้วอาจารย์คิดว่ามันมันจะกลับมายังไงกับฟุตบอลเยาวชนเราอ่ะ
ผมผมไม่อยากให้ใช้คำว่ามองผ่าน มันมองผ่านไม่ได้แล้ว
อ่าเนี่ยผมจะถามพอดีว่าแฟนบอลมีประเด็นแล้ว
<laughs> ใช่
แขกรับเชิญไม่ใช่เป็นแค่อาจารย์คนเดียว
อ่า
เวลาใครมาที่เป็นคนฟุตบอลจะถามตลอดไม่รู้ว่าเขาเขามองคนฟุตบอลน่ะจะมองต่างเหมือนกันเขาบอกว่ากูจะก้าวข้ามอาเซียนได้ไงอาจารย์คิดเห็นเรื่องนี้ยังไง
ใช่ ไม่ใช่ คือมันเป็นบันได พี่เปรียบเทียบเหมือนบันไดเรามีบันไดขั้นที่สิบหก พอข้ามปุ๊บก็เยาวชนโลกสิบเจ็ดปีแหละ แล้วเราก็ต้องข้ามเยาวชนโลกสิบเก้าปี
ใช่
แล้วเราก็ต้องเข้า ยู ยี่สิบเอ็ด จากไอ้ตรงนี้มันจะห่างระหว่างสิบเก้ากับยี่สิบสามมันตั้งสี่ปีเพราะนั้นเราควรจะมี ยู ยี่สิบเอ็ด ให้เหมือนยุโรปไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ไป ยู ยี่สิบสาม จาก ยู ยี่สิบสาม เนี่ยมันจะผสมระหว่างยี่สิบสามกับชุดใหญ่
แต่อาจารย์ไม่ซีเรียสว่าจะต้องเอาอ่าหนึ่งใช่ไหมแชมป์สองคือแต่ต้องเข้าร่วมโดยมีคุณภาพคือมีเวลาให้เก็บตัวนักกีฬาชุดสองอะไรไม่จำเป็นทำได้
แชมป์ไม่แชมป์ถูกต้อง ถูกต้อง แน่นอน เราเตรียมเลยเตรียมสำหรับที่ขึ้นไปสู่ชุดใหญ่
เอ อ ครับ
ไม่เตรียมไม่ได้ ยู ยี่สิบสาม มันหัวใจเลย
ครับ
หัวใจที่ขึ้นไปสู่มันเป็นห้องหนึ่งอ่ะถ้าเราแบ่งหัวใจเป็นสี่ห้องนะ
ครับ
สิบ สิบเจ็ดนี่คือห้องหนึ่งสิบเก้านี่คือห้องหนึ่ง ยูยี่สิบสาม
ใช่
นี่คือห้องหนึ่งแล้วก็มาชุดใหญ่
ครับ
ขาดห้องใดห้องหนึ่งไม่ได้
จริงๆเราต้องไปตั้งต้นตั้งแต่เริ่มต้นใหม่ตอนเราไปสิบหก
ถูก
สิบเจ็ดปี
ถูกต้อง
ชิงแชมป์โลก
ถูกต้อง จุดหนึ่งที่ส่วนตัวผมมองมันไม่ใช่เพิ่งยุคนี้นะทุกยุคที่ผ่านมา
ครับใช่ใช่ผมเข้าใจ
แรกๆเนี่ยเราบอกเลยความสามารถเฉพาะตัวนักบอลเราดีมากถูกไหมไม่มีระบบเลยใช้ความสามารถเฉพาะตัวเล่นกันแต่มันก็ได้แชมป์ได้อะไรตามสภาพมันปัจจุบันเนี่ยเราระบบดีมากเอาโค้ชแต่ละประเทศเอา พูดง่ายจ้างมาอย่างดีเลย เสร็จแล้ว individual หาย
มันก็ไปด้วยกันไม่ได้อยู่ดี
มันก็ไปไม่ได้กันมันต้องไปด้วยกันทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยผมยังเห็นอยากเห็นอนาคตนะ
อ่า
ทำยังไงจะให้มันไปได้ ก่อนที่จะเอาระบบใส่เนี่ย ความสามารถเฉพาะตัวต้องเหนือก่อนถูกต้อง
พื้นฐานอืม
ถ้าความสามารถเฉพาะตัวดีเนี่ยเจ นักฟุตบอลมันเล่นระบบไหนก็ได้
เข้าใจครับ
เข้าใจนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออะไร ทั่วโลกเนี่ยเขาซื้อนักฟุตบอลเนี่ยเขาซื้อความสามารถเฉพาะตัวหรือซื้อว่าเจเล่นระบบนี้เก่ง
อืม
ถูกไหมความสามารถเฉพาะตัวก่อนอันดับหนึ่งแล้วก็โอเคเราขาดไอ้ตรงนี้นะไอ้คนที่จะมาต่อระบบนี้ให้เรานะเอ้ยมันลงตัวพอดีเลยความสามารถเฉพาะตัวกับระบบวิธีการเล่นของมัน
เข้าใจครับ มันต้องมาแบบแรก ครับ
ซื้อเลย มันชัดเจนเลยเนี่ย
ก็สรุปปิดท้ายง่ายๆว่าการสร้างเยาวชนสุดท้ายนะ
<laughs> ใช่
ทุกประเทศหรือที่ไหนก็ตามบริบทบ้านเรามันชัดเจนคือเด็กเราพื้นฐานมันมันชอบเล่นบอลโดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวฉะนั้นคือถ้าคุณสร้างตั้งแต่พื้นฐานคือสร้างพื้นฐานคือให้เด็กมันฐานแน่นก่อน
ถูกต้องถูกถูกเลย ดีที่สุด
เลี้ยงส่งมงยิงแน่นเสร็จปุ๊บ
control เนี่ยทุกอย่างเลย
อ่าพอเสร็จปุ๊บพอไปขึ้นในระดับที่มันเริ่มหวังผลเอาระบบใส่ปุ๊บเนี่ยมันพร้อม
อ่าอันนี้สายถูกต้องถูกต้อง
อ่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเอาระบบใส่แต่เด็กคุณพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กไม่ดี
ถูกต้อง
ก็เละอยู่ดี
คือ basic เทคนิคที่เราเรียกกันนะหรือภาษาวิชาการฟุตบอลเขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวแล้วกัน
ครับ
ถ้าความสามารถเฉพาะตัวไม่ดีเนี่ย คุณจบแล้วคุณขึ้นไปเล่นอีกระดับไม่ได้ความเป็นอาชีพกับ ความเป็นเลิศในอนาคตอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเทนนิสวอลเลย์บอลหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วมันมีอยู่ สามสี่ part เองหนึ่งก็คือฟิตเนส พี่ถามเจว่าไอ้ บอลอาชีพหรือพวกที่ฟิตเนสกันทั้งหลายเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ แปดสัปดาห์สองเดือนสามเดือนฟิตเนสมันทำไมงะพร้อมแล้ว
อ่า ใช่ครับ
แต่ไอ้เทคนิคเนี่ยสามสัปดาห์สี่สัปดาห์แปดสัปดาห์ได้ไหม ทุกวันนี้แมนยูกับลิเวอร์พูลที่มาเนี่ยยังต้องมาซ้อมเทคนิคเลยเห็นป่ะ
อืม ครับ
มันยังซ้อม เพราะฉะนั้นมันหัวใจเลยคือเทคนิค
ใช่ใช่ เออผมเห็นเขา pre-season เนี่ยเขาเป็น
ความสามารถเฉพาะตัว
session เป็นเป็นด่านเลยนะปังปังเลยเหมือนเหมือนที่ผมไปดูเนี่ยพวกโค้ชญี่ปุ่นที่เขาเข้ามาทำไทยลีกเนี่ย
<laughs> เออเออ ถูกถูกถูก
เขามาครั้งแรกเขาบอกเลยว่า สัปดาห์แรกเขาไม่ทำอะไรเลยครับอาจารย์หรั่งเขาตั้งกรวยแล้วก็ทำฐาน
ถูก
ไอ้พวกงุ้ยพวกนักบอลน่ะบอกว่าอันนี้คือเคยฝึกตั้งแต่เด็กแล้วแต่เขามาทำกับเด็กอายุบางคนสามสิบกว่ายี่สิบกว่าเพราะบอกว่าประเทศไทยเราอะข้ามเรื่องนี้ไปไกลมากจนต้องกลับมาเพราะว่าถ้า first touch คุณไม่ดีคุณจับบอลแรกไม่ได้เปรียบ
ใช่ ถูก ถูกต้องนะ ถูก อืม
คุณก็ต้องไปแก้สถานการณ์เลี้ยงหลบเขาแต่ถ้าบอลแรกคุณได้เปรียบคุณทำต่อได้เลย
ทุกคนเนี่ยที่มีองค์ความรู้มีความตั้งใจที่เข้ามาช่วยกันบริหารจัดการเนี่ยแต่เราก็ต้องถอดบทเรียนอยู่เรื่อยๆระยะสั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ ระยะกลางจะทำยังไงและระยะยาว เพราะฉะนั้นที่เราคุยกันมาเนี่ยตั้งแต่อดีตเราจะเห็นเลยปัจจุบันล่ะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังมองอนาคตแล้ว ถ้าอดีตกับปัจจุบันมันยังไม่ไปไหนเนี่ย อนาคตไม่มีทางครับ
ใช่
ไม่มีทางเลย อันนี้คือคือที่เราคิดกันแล้วก็เหนื่อยอีกแล้วก็แฟนบอลก็จะถามว่าเฮ้ย แล้วตกลงซีเกมจะเอาไงวะเนี่ย มันจะกลับกลับมาคำถามเดิม
ครับ
เอ้าแล้วบอลโลกเราจะไปไหมสิบสองทีม อ้าวไอโก้ไปมาแล้ว คาร์ลอสก็เคยไปมาแล้ว พี่ก็เคยไปมาแล้วปีเตอร์วิทก็เคยไปมาแล้ว เอ้า จะกลับมาที่เดิมเหรอไม่ต่อ สองหกเหรอเพื่อให้ได้แปดทีม
อืม ครับ
มันเป็นไปได้